ผีพลาดเซ็นผิดคน ตำนานชี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดในการซื้อแนวรุกของอาแจ็กซ์ผิดคนนะครับ มาโกฟานบาสเทนนะครับกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้ออกมาเปิดใจว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้เซ็นสัญญากับนักเตะแนวรุกของอาแจ็กซ์ผิดคนนะครับในช่วงตลาดที่ผ่านมานะครับผมเลดเดวิลเนี่ยได้ควักเงินเป็นจำนวนเงินอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ครับหรือราวๆ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับเพื่อเซ็นสัญญากับแอนโทนีนะครับปีกจอมพิ้วชาวบราซิเลียนนะครับมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในช่วงปิดฤดูที่ผ่านมานะครับผมโดยผลงานของเขาเนี่ยตอนแรกที่เล่นให้กับทีมเนี่ยโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยฟอร์มเขาก็ drop ลงไปอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็บวกกับอาการบาดเจ็บที่เล่นงานนะครับทำให้ฟอร์มเขาเนี่ยไม่เปรี้ยงป้างเหมือนแต่ก่อนนะครับสมัยค้าแข้งอยู่กับอาแจ็กซ์นะครับโดยมาโกแฟนบาเทนเนี่ยได้ให้ความเห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผิดพลาดอย่างมหันต์เลยนะครับในการเซ็นสัญญานักเตะจากอาแจ็กซ์เนี่ยที่เก่งกว่าแอนโทนีโดยผู้นั้นก็คือโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับซึ่งแฟนบาเทนเนี่ยได้ยกย่องว่าฟอร์มของเขาเนี่ยเก่งฉกาจฉกรรจ์กว่าสตาร์บราซิเลียนอยู่หลายขุมนะครับโดยตำนานเจ้าของพายกระซิบเนี่ยได้กล่าวว่าผมมองว่าโมฮัมเหม็ดคูรุสเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่เก่งกว่าแอนโทนีมากๆนะครับแอนโทนีมีทักษะดีแต่เขาดูสับสนกับอะไรหลายๆอย่างสิ่งที่เขาพยายามโชว์กูรุสเนี่ยมีเทคนิคเหนือกว่าและเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องทำแอนโทนีเนี่ยอาจจะมีความเร็วแต่กูรุสเนี่ยเป็นนักเตะที่ฉลาดและมีเทคนิคยอดเยี่ยมอย่างมากเขามีอะไรที่มากกว่าเป็นแค่นักฟุตบอลคุณสามารถจับเขาลงเล่นตำแหน่งไหนก็ได้ในสนามเขามีทักษะหลายๆอย่างสำหรับทีมจริงๆนะแล้วผมเนี่ยก็ชื่นชอบเขามากกว่าแอนโทนีด้วยมันน่าสนุกที่ดูเขาเล่นตำนานหัวหอกเอซีมิลานได้กล่าวไว้นะครับผมในขณะเดียวกันเนี่ยอดีตเพื่อนร่วมทีมของแอนโทนีอย่างโมฮัมเหม็ดคูดุสเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยที่เขาทำไปแล้ว สิบห้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์นะครับรวมทุกรายการนะครับผมรวมถึงโชว์ฟอร์มได้สุดยอดนะครับในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ปีที่ผ่านมานะครับผมโดยเขาทำไปอีกได้ สอง ประตูกับทีมชาติกาหน้านะครับโดยมีรายงานว่านักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีเนี่ยตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของเอริกเทนฮากในซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับสรุปแล้วเราต้องมาดูนะครับเมื่อตลาดเปิดแล้วเนี่ยทางกูรุสเนี่ยจะได้ย้ายทีมหรือเปล่านะครับผม
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ